อีกเรื่องหนึ่งครับซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาถูกสอบถามมากนะครับก็คือเรื่องโครงการรถเมล์ครับ ที่ถูกสอบถามมากเนี่ยหลายคนก็สงสัยนะครับว่าก่อนหน้านี้มีเสียงท้วงติงมีการอะไรต่างๆทำไมถึงได้มีการอนุมัติผมอยากจะอธิบายอย่างนี้ครับ เริ่มต้นทีเดียวเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องของการปฏิรูปรถเมล์เนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นนะครับเราต้องการเห็นบริการรถเมล์ในกรุงเทพมหานครที่ดีขึ้น นะครับนั่นก็คือที่มาของความคิดว่าจะต้องจัดหารถใหม่นะครับเป็นรถที่ใช้ NGV เพื่อเป็นพลังงานที่สะอาดนะครับแล้วก็มีระบบที่ทันสมัยในเรื่องของการใช้ตั๋วอิเล็กทรอนิกส์นะครับเข้ามาเพื่อบริการพี่น้องประชาชน แต่ว่าเดิมเนี่ยโครงการเริ่มต้นจาก 6,000 คันแสนกว่าล้านนะครับปรับมาเป็น 4,000 คัน 60,000 กว่าล้าน เสนอเข้ามาเพื่อให้รัฐบาลอนุมัติเลย ตอนนั้นก็ถกเถียงกันมากครับว่าการเช่ารถในราคาคำนวณออกมาจากวงเงินอย่างนี้แล้วเนี่ยมันน่าจะ เป็นวิธีการที่ดีที่สุดหรือเปล่าก็ได้ส่งให้ทางสภาพัฒน์เนี่ยไปศึกษา นะครับจริงๆแล้วเดิมเนี่ยให้30 วันแต่ว่ามีปัญหาเรื่องข้อมูลสอบทานกันสุดท้ายนี่ก็รายงานกลับเข้ามานะครับ ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้ครับ 1. เมื่อสภาพัฒน์ไปศึกษาเนี่ยได้มีการไปปรับข้อมูลนะครับในเรื่องของเส้นทางการวิ่งรถสมมุติฐานของเรื่องของจำนวนผู้โดยสารราคาค่าโดยสารนะครับก็สรุปออกมาครับว่า โครงการนี้เนี่ยจะสามารถทำให้ขสมก.เนี่ยมีกำไรได้ นะครับแล้วก็จะเป็นบริการที่ดีขึ้น แต่มีเงื่อนไขครับ เงื่อนไขแรกก็คือว่าโครงการนี้ที่จะประสบความสำเร็จมีกำไรได้นั้นเนี่ย หมายความว่าจะต้องมีการ ให้พนักงานจำนวนหนึ่งครับเกษียณอายุก่อนกำหนด เพราะว่าพนักงานเหล่านี้ก็จะถูกทดแทนโดยระบบตั๋วอิเล็กทรอนิกส์ ทีนี้จำนวนคนที่เกี่ยวข้องตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นประมาณ 6-7 พันคน นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยโครงการที่จะไปให้เขา เกษียณอายุก่อนกำหนด ด้วยความสมัครใจเนี่ยนะครับยังตัวเลขเนี่ยยังไม่ถึงจำนวนนั้น นะครับเพราะฉะนั้นคณะรัฐมนตรีก็บอกว่า เรื่องนี้ทางกระทรวงคมนาคมต้องไปทำแผนมานะครับแล้วก็ในการทำเรื่องนี้ก็ต้องแน่นอนครับต้องมาของงบประมาณจากรัฐบาลในการที่จะเป็นเงินจูงใจในเรื่องของโครงการที่จะมีการเกษียณอายุก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับว่าที่อนุมัติไปเนี่ยครับคือสภาพัฒน์บอกว่าขณะนี้ได้ข้อยุติว่าเช่าน่าจะดีกว่าซื้อแต่ว่าที่จะทำให้โครงการนี้เนี่ยโปร่งใสเป็นไปตามวัตถุประสงค์ข้อแรกก็คือต้องมีแผนที่ชัดเจนในเรื่องของพนักงาน ข้อที่2ครับ การที่จะให้รถ 4,000 คันเนี่ยใช้ NGV ทั้งหมด จะต้องมีอู่ นะครับซึ่งสามารถที่จะเติม NGV ได้ ขณะนี้เนี่ยอู่ที่มีอยู่ไม่เพียงพอครับ เพราะฉะนั้น ทางกระทรวงคมนาคมขสมกเช่นเดียวกันครับจะต้องไปบริหารจัดการให้ได้ข้อยุติว่าอู่รถที่จะต้องเพิ่มขึ้นจะอยู่ที่ไหนอย่างไรสอดคล้องกับเส้นทางที่จะวิ่งรถอะไรต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องทำเป็นโครงการมาเช่นเดียวกันแล้วก็เชื่อได้ครับ ว่าการที่จะมีความพร้อมในเรื่องอู่ที่จะทำ NGV ถึง 4,000 คันเนี่ยไม่สามารถทำพร้อมกันได้ครับในขณะนี้ เพราะฉะนั้นการอนุมัติที่จะมีการดำเนินการเนี่ยนะครับเมื่อไปถึงขั้นที่จะต้องไปจัดหารถอะไรต่างๆเข้ามาก็จะต้องให้สอดคล้องกับเรื่องของ อู่นะครับที่เพียงพอที่จะบริการรถเหล่านี้ได้ ข้อที่3ครับ ในการอนุมัติครั้งนี้แม้ว่าจะมีวงเงินที่เคยศึกษากันมา 60,000 กว่าล้านเนี่ยครับซึ่งต้องไม่เกินนั้น แต่คณะรัฐมนตรีบอกว่าจะต้องไป ตั้งคณะกรรมการกำหนดราคากลางใหม่ นะครับเพราะว่าจริงๆขณะนี้จะไม่เป็นการอนุมัติโครงการแบบเป็นก้อนในภาพรวมแล้วนะครับเพราะว่าเรื่องอู่ก็อาจจะต้องแยกออกไปนะครับเรื่องรถเรื่องตั๋วจะแยกกันหรือไม่คณะรัฐมนตรีบอกว่า1ให้มีคณะกรรมการไปกำหนดราคากลาง กับ2ครับ ในทุกกรณีต้องส่งเสริมให้มีการแข่งขันในการประมูลในการจัดซื้อจัดจ้างโดยใช้ของในประเทศ นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการอนุมัติในวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการอนุมัติซึ่งเปลี่ยนแปลงแตกต่างไปจากลักษณะเดิม ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็มีหลักประกันเป็นขั้นเป็นตอนในเรื่องของความโปร่งใสที่สำคัญในขณะนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถดำเนินการได้นะครับเพราะว่ากระทรวงจะต้องทำเป็นกรอบเวลาปฏิทินมานะครับในเรื่องของการ เรื่องอู่รถเรื่องพนักงานและก็เรื่องของการจัดหารถให้สอดคล้องกันนะครับแล้วก็หลายเรื่องซึ่งจำเป็นจะต้องใช้ งบประมาณก็ต้องกลับมาขอคณะรัฐมนตรีให้มีการอนุมัติโครงการนี้ถึงจะเดินหน้าได้นะครับเพราะฉะนั้นผมให้ความมั่นใจนะครับว่าเราจำเป็นที่จะต้องปฏิรูประบบรถเมล์เพื่อบริการพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็จะดูแลว่าโครงการนี้มีทั้งประสิทธิภาพและความโปร่งใสสอดคล้องกับหลักวิชาที่มีการศึกษาเป็นขั้นเป็นตอนทุกประการนะครับ